โอ้โห ดูดอกไม้ของเรานะ น้าเล็กเอามาปลูกแบบกลับหัวนะ ออกดอกให้ชมแล้วนะแสดงว่า ใช้ได้ได้ผลนะบทเรียนนี้ที่เราทดลองใช้ได้ผลจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้ของน้าเล็กนะอันนี้เป็นดอกบานชื่นที่น้าเล็กปลูกแบบกลับหัวนะ นี่ เราปลูกห้อยให้มันโผล่มาข้างล่างเนี่ยเห็นไหม นี่ โผล่มาข้างล่างแล้วเราก็แขวนไปเนี่ยเขาก็จะงอของเขาขึ้นเองนี่เห็นไหม งอขึ้นไปเพื่อที่จะตั้งตรงเพื่อไปรับแสง นี่ และในที่สุดก็ออกดอกนะ ประสบความสำเร็จ เขาก็จะมีกิ่งอื่นที่พร้อมที่จะแตกออกเหมือนกันนี่ฮะนี่ ก็จะมีดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เราปลูกในกรณีที่น้าเล็กทดลองว่าเราไม่มีพื้นที่นะฮะเราไม่มีพื้นที่วางเรามีพื้นที่แขวน หรือจะทำเป็น สวนแขวนสวนแนวตั้งก็ได้นะสวนแขวนก็ได้นะ นี่ ข้างบน เราก็ปลูก นะ ดอกคุณนายตื่นสายนะ ก็รอเขาออกดอกเหมือนกันนะ เนี่ยก็เหมือนกันนะ นี่ เห็นไหมฮะนี่ก็กำลัง ตั้งขึ้นเหมือนกันนะฮะ นี่แหละก็เป็นวิธีการ ง่ายๆเราเห็นแต่คนอื่นเขาทำถ้าเราไม่ลองทำดูมันก็จะไม่รู้ว่ามันทำได้ขนาดไหนนะทำได้ดีหรือเปล่า สวยงามหรือเปล่านะทนทานหรือเปล่านี่ แม้จะเล็กๆน้อยๆนะเล็กก็ชอบทดลองฮะนะชอบปลูกชอบทดลอง เดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กปลูกอีกอย่างหนึ่งนะก็คือกะเพรา เอาของ น้าเล็กนี่ที่ปลูกกับหัวนะนี่ ก็ถอนเอาจากสวนนี่แหละมาทดลองนะใส่แขวนไว้ นี่เขาก็เริ่มขึ้นแล้วนะก็เริ่ม งอขึ้นละนะ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะให้ปุ๋ยเขาง่ายๆให้น้ำเขาง่ายๆนะนี่เห็นไหมตรงนี้เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยให้น้ำ ได้สบายๆง่ายด้วย หรือบางทีเราอยากจะปลูกอะไรข้างบนก็ยังปลูกได้นะ นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจนะใครที่มีไม่มีพื้นที่นะอยากจะไปแขวนอยากจะไปทำสวนแนวตั้งก็ทำได้ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมเนี่ยเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้จากน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ